สวัสดีครับทองพิจังครับสวัสดีครับต้นพิจังครับตันนี้เราก็มากันสามคนนะครับมาลงแพณณปากอ่าว<ช>ที่ที่ไหน,น,นแถวพันท้ายนราธิปินนะครับแถวพิจพันธ์สับน้ำนะครับผมบก็เราอยู่ในคลองตอนนี้น้ําก็ค่อนข้างไหลเชี่ยวนะไหลเชี่ยวน่าดูเลยแรงมากแรงมากอ่ะมาดูกันครับมาดูฉากแรกทำกันดีกว่าเฮ้ยมีทำได้ได้กุเลาครับตัวแรกมาแล้วครับตัวแรกเดี๋ยวให้มันไหลก่อน ัว้พี่ทอมโอ้ยนั่นนั่นนันจมานตรงนันจมานโอ้ยปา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 เอาหมานเลยหมานทอเลยโดนมาตลอดเอาไปกลางครับโอ้โหปอนน้ำแรงครับผม พต้างลตะกับเด้อตะกับเด้อพี่ต้นเนี่ยโอ้ตัวใหญ่ยังครับบอกใหญ่เลยครับผมใหญ่บอกใหญ่้ไม่ต้องไม่ต้องสาดไม่ต้องสาดสาดนอเยอะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวพากบอกพี่จะวิ่งเกือบแล้วไงพี่ตังบอดี อ้าถ้าน้ำเิดนัก้องขออภัยนะผมก็ไม่พูดมีพลากวสวยอรีบมากละไม่แล้วมีทันอ้ลองหัวเออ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 ออเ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 เออเเอออ มาจะไปเลือกกันเลยใหญ่เขาเลยอย่า้วมึงเข้านู่นเลยเข้าป่าเลยเข้าป่าเลยเนง้ไหนท่จุกายเข้าป่านะครับงนี้เรมีมีสัญญาณะไสไหนยนี้่สนะอย่างเท่พี่ต้น่ะ

นีเราก็ไปไหนไม่ได้นะครับท่านผู้ชมน้ำมุดดูน้ำน้ำแรงมากนะปากอ่าวก็ไม่มีตัวนะครับผมไปลองกันแล้วมันเหมือนกับว่ามันกว้างเนาะมันกว้างเกินแล้วก็หวานแล้วไม่เจอนะครับผมก็เลยมามามาดักตรงกลางปากท่อปากคลองเลยปากอ่าวเออปากอ่าวเลยปากคลองในคลองนะคลองเล็กคือกลับไม่ได้รอน้ำขึ้นตอนรำขึ้นขับไม่ได้ครับเข็นเมื่อกี้น้ำมืดเลยว่าจะเข็นมาตรงนี้ได้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเมื่อกี้เข็นมันอ่ะถึงนะถึงบกครับเพลงกันครับ ครับโอ้โหนจะเป็นกุ้งเนาะกุ้งเยอะกุ้งเยอะมากเลยอันนี้เราแทะก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเน่านะครับเป็นไงเมื่อกี้เข็นกลับเป็นไงเกือบชั่วโมงเลยจะทำไปอีกริมนู้นเลยเหรอเดี๋ว่าโดนตอหรอกไม่โดนเรารู้เลยเรารู้ใช่ไหมทำวันนี่เด้จะว่าต้องมีคนตกน้ำแน่นอนนะเมื่อี้อ่าจะจะตัวใหญ่นะครับโอ้แต่ทำแม่งรู้หลักนี่ว่าวันริมนู้น เล่นแบบน้นเหรอเออไม่ใช่ไม่ใช่เลยนะท่านผู้ชมนี่ไม่ใช่ที่หวานนี่ไม่ใช่หวานง่ายๆนะเพราะว่าแพรนมันแบบเอาเรียกว่าอะไรยกเย่ยกเย่เนาะสองโซนนะจ๊ะสองโซนนะจ๊ะนี่ครับแข่งกันนี้ครับวันนี้จับตัวุ้่กันเลยเบิร์ตปลอดปลาตัวใหญ่ไปหลายรอบแล้วผมปล่อยบ่อยปลาผมชอบปล่อยปลาจับตุ้มต้นแบบเป็นไทยครับนี่จนตอนหน้ากล้องจังหวะเต็มแม็กหน่อยครับ ปลาไหลตามน้ำเลยนะเราไปไปไม่ได้แล้วอุ้ยหมาครับปลากระบอกอุ้ยปลากระบอกครับปลากระบอกกี่ตัวเดี๋ยวให้ไปต้นวานก่อนนะบังคับเรือให้เอ้เราต้นเดี๋ยวต้นไอยปลากระบอกอุ้ยกุ้งเกิงไอ้กุ้งโอ้ปูปูมวยนี่ต้นโทษนะครับนี่กระบอกไปข้างหน้าข้างหน้าก็ไปไม่ได้ครับน้ำแรง ติดกออยู่ตรงนี้คตดตอรงปากอาวนี่แหละพี่หนูตามบอกตรงน้ำให้ดูหน่อยต้นทำไงให้แหนังตู้มัพี่ทำไงไม่เิทำให้ดูหน่อยดีอะไรน่เหรอต้องทำไงแ่ยไปตกทิ้งตไรีัตกอีกแล้วครับตกน้ำให้ดูหน่อยโดนน้ำจริง โอยเปต่อน้ำตั้งต้มจริงๆของแท้เลยต้มคู่เลยต้นแจ้งผมเงี้ยวอ่ะต้นแจ้งขึ้นไรจังหวัดแห้งแต่ตัวไม่ได้ไม่ได้วาดแหงเลยแหงไม่ได้วาดเลยอ๋อไม่ได้วาดแร้วเกี้ยดีนะต้นพาพาตกน้ับเลย เออพาพาไปทำไปด้วยใช่ไหมแต่วเขามาพาต้นไส่อ๋ <laughs> อหรอทุบท <laughs> เริร่มต้นย <laughs> โอ๊ยต้นไ <laughs> <laughs> <อ> <laughs> ส่เราต้องต้องสูกแพ้แล้วแ <laughs> ห <laughs> <laughs> ละใช่ครับเดี๋ยวไลฟ์สดปิดก่อนก็ได้ไหมเดี๋ยวเราไลฟ์สดใหม่ตอนตอนเราก่อนเรา <sk r isa> <ๆ S 2> ขึ้นนะก่อนเราขึ้นอยงนั้นหัวนน้ำขึ้นแล้วเราไลฟ์ส <sh arp> ดอีกรอบแพก่อนนะครับเดี๋ยวผมตู้แพ้ก่อนนะ้แต่แพ้จะยวบหนักมากเลยใช่ใช่ะแพ้พมันอยู่นานไงสั้ไงหายไปแป๊บหนึ่อ เดี๋ยวเซ่เดีโอเคเลยครับท่านผู้ชมเโอ้ก็มีว้กคันโอ้ยสตัวเลยนะอือสิบตัวอ้งทีสิตัวเลยไหมครนทีเยอะไปต้นนะต้องต้องเทางหังพี่ตง เงี้ยเราระหวานยาวเงี้หัวมันขึ้นอ่ะฝดูไหมดูไหมโอ้ยดนโอ้มันจะอยู่ฝั่งนี้จริงด้วยต้นนะอยู่ฝั่งนี้โเก็บปลาพร้อมนะครับ นี่ท่านชมสายสวยนะตอนนี้รรเรม,เามาันมาเรื่อยๆนะเพราะว่าเราไปไหนไกลไม่ได้ครับ <c oughs> เดีดี๋ยไป่อนผม,ผมดึงใบนะผมดึงขึ้นแต่พี่ต้นวานเลยนะวันจากหน้าผมเนี่ย <c oughs> เอานี่หน้าเนี้หน้านี้นนเอาย <c oughs> เออ ร้องก่อนนะมึงมาล้างค้าไงมึงให้แล้วมาเผาเลยตราทำมมาเรื่อยๆมาเลยใหญ่ด้วยเราทำเอาเอาสมองเกี่ยวมันได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไม่ออกหาเรื่องไงเออมาล้างมันแม่ล้านค้าไง เออแอนลันค้าเออแอนลันค้าแอนลันค้าเออแอนลันค้าเลยเดี๋ยวผมวิ่งไปข้างหน้าองแอนลันค้าแล้วกันหลังกูเลยเออแันลันค้าเลยโดนไหมเราจะบอกไปโดนเลยกูหลอกกูแล้วแวนในร้านค้าแวนในร้านค้าดิโดนไหมหนร้านก็ไม่มี น้ำก็ยังไม่มีท่าทีจะขึ้นเลยเนาะโดนโดดนใหญ่้วยเออมาล้างค้างแล้ว <c oughs> มาไม่เคยพาลาดเลยตรงเนี้ยใหญ่แอปเปิลล้างค้าอ,อ่ะอ่ะไอ้เบิร์ตปล่อยปลาไปไป,ไปแล้วใหญ่ด้วมันกับล้างค้างจะหวานตามเลยไม่ใช่มันบอกว่า <c oughs> ลืมลืมจ่ายตังค์รีบไปจ่ายจ่าตังค์ก่อนมป็นนึงเดี๋ยวมาเรียนดาก่อนอยู่จหนีไปไหนกูจับมึงก่อน,ไปไปอนเดี๋ยวไป,ยไปไปไป ป่อยปลายกลัวหด้ยมาให้มาหมดเลยไหโนโดนโดนโดน่าครับไปตามพวกมึงโดนมาโลยมันกำลังจะไปบอกพอดีโดนไปห้ตัวเลย้โดนยกฝุงเลยอะไรเพาจะปอยปอมามามันเข้ากลางไม่ได้ไงเข้ากลางไม่ได้อืมใช่กุ้งกระป๋อ จะปามาแล้วตอนนี้เอเาหน้าสลาดแลไอ้่าเนียว้นยานไเตนเอางกางขนมหมดยังยังหมดง่ายออกมามาเรื่เลยเวไม่เข็ดเ ปกติในวันนี้มันมันน่าจะไม่ไมันไม่เหลือนะก็ไม่อยู่ละเออเข่งม,มาตลอดเลยเนาะ <_ Q> โอ้แดดแรงวันตรงนี้ <_ Q> จะขอสรุปผลงานวันนี้นะครับกับเราที่เราลงแพวันนี้แล้วที่ไหนที่รำ <_ Q> พอมพันท้ายน,นอสิงนะครับผมเดินละป่าไหนมาป่าอ่าว <_ Q> อ่าว <_ Q> นู่นครับนู่ <_ Q> นไกลๆนู่นนะ <_ Q> ดูนะครับประมาณประมาณสัก เกือบเกือบสองโลนะไปจับม่ได้นะไปจับมาได้ไะมมันนะมันงี้มันเลยนี่เราเราตรงแถวปากคลองใหญ่มันไม่ค่อยมีตัวเนาะเราต้องล้มพายมามาตรงคลองเล็กใช่ครับขึ้นปลาจะขึ้นมาเยอะมากครับตอนนี้ผลงานเราเป็นไงมาดูผลงานครับปลากระบอกปากระมากกี่โลพี่คมสกีโลดีวะห้าโลโลเกินเกินเฮ้ยผมว่ามีถึง หกถึงเจ็ดโลแหละหกเจ็ดโลประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วก็มีกุ้งกุ้งอีกโลกว่าป่ะกุ้งไปถึงโลกุ้งไถึงโลมันมันเกือบโลแล้วก็ปลากระบอกครับตัวนี้ก็ใช้ใช้ตัวไหนพี่ครับในตัวนี้ครับผมหกศอกตาสองเซนนะครับผมตัวนี้ครับตัวนี้เลยใช้ดีมากตอนนี้จะบึ้นแล้วครับเนี่ยเป็นเช้าโซ่แบบยาวใช่ไหมเข่าโซ่แบบยาวของเราเป็นเช้าโซ่แบบยาวรุ่นใหม่นะครับนี่เลยโซ่แบบยาวรุ่นใหม่ตอนนี้ก็มีจำหน่ายอยู่ที่อันฟิตจังครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเจอกันพวกนี้ครับเอ้ยคลิปหน้าครับเอางี้นะต่อไหสวัสดีครับไว้พบกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสำหรับใครที่สนใจแห่ฝรั่งก็มีลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับสามารถคลิกเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับถ้าใครไม่สะดวกสั่งเองก็มีลิงก์ลาซาด้าแล้วก็ช้อปปี้นะครับก็วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ